ขอนอบน้อมเบื้องพระบาทองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนที่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะทรงตรัสไว้แสดงไว้ดีแล้ว ขอกราบนอบน้อมแด่พระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลายดังครูบาอาจารย์อรหันต์ทั้ง 28 พระองค์แม้ที่สุด สังฆบารมีพระคุณเจ้าพระอุปคุตที่ได้อัญเชิญเสด็จมาณวันนี้ ขอโอกาสครูบาอาจารย์หมู่คณะพระสงฆ์เพื่อนผู้ห่มผ้ากาสาวพัส ขอความตั้งมั่นแห่งความดี ตั้งมั่นแห่งจิตแห่งใจจงเพียรเกิดแด่พุทธบริษัททั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านทุกตนทุกคนณโอกาสนี้ และขอความเจริญถึงลูกเณรด้วยในธรรมในวินัยในสมาธิในความดีงดงามมาก วันนี้หลวงพ่อขอชื่นชมทุกๆลูกเณรเลยนะ เสียงดังฟังชัดเจ้ากล้าร่าเริงอาถรรพ์ชาญชัย ได้ยินและสุขใจมากเลย เวลาทำวัดนะลูก เสียงดังๆ ดังกว่าพระอาจารย์เลยนะ อาจารย์ท่านรูปเดียวถือไมค์เราตั้ง 18 19 20 ต้องดังกว่าพระขาวน้อยๆด้วยนี่ค่ำคืนนี้เราได้อัญเชิญสังฆบารมี พระคุณเจ้าพระอุปคุต เป็นภาษา บ้านเราความหมายก็คือ อุปคุตหมายความว่าคุ้มครองรักษา พระคือผู้ประเสริฐผู้เลิศล้ำ ผู้ให้อภัยผู้มีจิตใจสูง ผู้มีความเมตตา และยังอุปคุตด้วยคือคุ้มครองรักษาด้วย ดังนั้นท่านผู้ถวายพระคุณเจ้าพระอุปคุตผู้ร่วมอนุโมทนาในสรรพนามของพระคุณเจ้า คือมีการคุ้มครองรักษา รักษาด้วยพระ พระคือผู้ประเสริฐ ผู้เลิศล้ำ ผู้มีจิตใจสูงส่ง ผู้มีความเมตตา ผู้มีชัยชนะแห่งใจตนเอง คือชนะโทสะชนะโมหะ กิเลสทั้งปวงในจิตในใจ ดังนั้น การถวายพระคุณเจ้าพระอุปคุตก็นับเนื่องด้วยในพระสงฆ์ เป็นพระคุณเจ้าผู้มากด้วยฤทธิ์ มีฤทธิ์มาก บางที่เรียกว่าพระบัวเข็ม คือมีฤทธิ์มาก อานุภาพมาก ไปอยู่ใต้สะดือทะเล ต้องอาศัยน้ำมาหล่อหลอมให้เกิดความเย็นเข้าฌานสมาบัติอยู่ข้างล่างนะ เก่งมาก ถ้าเปรียบเสมือนครั้งพุทธกาลก็คือพระคุณเจ้าโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย หลังจากนั้นมาถึงยุคพระเจ้าอโศกมหาราช หลังปรินิพพาน เป็นยุคของพระคุณเจ้าพระอุปคุต พระเจ้าอโศกมหาราช สร้างเจดีย์ 84,000 เจดีย์ และจะทำการฉลองยิ่งใหญ่ในวันนั้น พระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลายได้ประชุมกัน ทราบว่าพญามารจะมาทำลายพิธี โอ้มารตนนี้เก่งมากและใครจะปราบมารตนนี้ได้ปรึกษาประชุมกันไปอีกทราบด้วยญาณของอรหันต์ว่ามีพระคุณเจ้าอุปคุตที่จะปราบมารตนนี้ได้ อย่างสบายเลยเราไม่ต้องเหนื่อยเป็นหน้าที่ของพระคุณเจ้าอุปคุต ทำงานในที่นี้ อยู่ใต้สะดือทะเลเนี่ยต้องไปอาราธนานิมนต์อัญเชิญ จำพรรษานั่งฌานสมาบัติไม่ได้มาลงอุโบสถกับหมู่คณะพระสงฆ์ทุกกึ่งเดือนกึ่งเดือนก็เลยลงโทษลงทันลงกรรมนิดๆหน่อยๆเรื่องพระอรหันต์นะให้ไปปราบมาร ที่จะมาทำลายพิธีของพระเจ้าอโศกอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะ แล้วสงฆ์จะยกโทษให้ แท้จริงแล้วเป็นข้อที่จะไปอ้างในการนิมนต์พระคุณเจ้าอุปคุตก็ทราบหน้าที่ของท่าน ในการเฉลิมฉลอง 84,000 เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุสว่างไสวทั่วเมืองนั้น พระคุณเจ้าพระอุปคุตผู้มีฤทธิ์มากมีเดชมากมีอานุภาพมากลูกเณรนะ ท่านชอบนั่งสมาธิ จำไว้ลูกเณรถ้าใครอยากมีสมาธิมีจิตนิ่ง มีอภิญญามีฤทธิ์มีเดช นั่งสมาธิมากๆนั่งนานๆให้สงบดิ่งลงไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงแล้วครูบาอาจารย์จะดูแลเองถ้ามีโอกาส มาบวชเณรนี่บุญใหญ่กุศลใหญ่แต่ต้องปฏิบัตินะ เรานี่ครูบาอาจารย์คอยดูแลเป็นภาระของท่านห่มผ้าห่มอะไรให้ต้องปฏิบัติบุญถึงจะเกิดถึงจะไม่เป็นโทษกับท่านไม่เป็นบาปเป็นกรรมแก่ท่าน ถ้าลูกเณรหมั่นนั่งสมาธินะทดแทนได้หมดเลยรักษาศีลนั่งสมาธิ บางคนบางรูปนะมีบุญเก่าเชื่อมมาลูกเณรนั่งแป๊บเดียวก็สงบสงบไวกว่าพระอาจารย์อีกอย่าเพิ่งเชื่อลองไปนั่งดู หนึ่งคุยกับเพื่อนน้อยๆแล้วปลีกตัวออกไป เดี๋ยวออกไปสึกออกไปได้คุยแน่นอนทั้งวันก็ได้ คุยน้อยพูดน้อยแล้วไปนั่งสมาธิมากๆโดยเฉพาะเวลาทำวัดนี่ ให้สวดให้ได้ทุกบทเลยนะเสียงดังฟังชัดแก้วกล้าร่าเริงเป็นบุญ ถ้ามีบุญจากการสวดมนต์แล้วเวลาเราไปนั่งสมาธิแป๊บเดียวก็สงบ ให้สงบให้นิ่งที่สุดเลย ไม่แน่นะอาจจะมีใครมีบุญญาธิการเก่ามาอาจจะมีฤทธิ์มากดังพระคุณเจ้าพระอุปคุตก็ได้ผู้มีการคุ้มครอง ดังนั้น พระคุณเจ้าอุปคุตก็ได้ไปทรมานพญามาร ผูกไว้ที่ บนภูเขานั่นแหละ จนกว่าจะครบกำหนด7 วันไม่ฆ่านะฆ่าไม่ได้ถึงเป็นมารเป็นอะไรก็ฆ่าไม่ได้จะผิดศีลแค่ ด้วยฤทธิ์ของท่านเสกอะไรบางอย่างผูกเอาไว้ให้หมดฤทธิ์7 วัน ครบ7 วันให้คลายฤทธิ์ไปเอง มารก็เป็นมารเหมือนเดิม มารไม่เปลี่ยนใจเราเหมือนกันนะไอ้ที่ว่าพญามารนี่ไม่ได้อยู่ไกลนะคุณแม่พุทธบริษัททั้งหลาย อาจจะอยู่ใกล้ๆเราก็ได้อาจจะเป็นเราก็ได้เพราะมันเปลี่ยนไปไม่แน่นอนจิตของเราบางครั้งก็เป็นพรหมบางอารมณ์ก็เป็นยักษ์บางพักก็เป็นมารบางการก็เป็นเทวดาบางเวลาก็เป็นคนดีดังนั้นมาละนี่คือผู้ฆ่า มารจะมาทำลายพิธี พระคุณเจ้าอุปคุตเนี่ยที่เราถวาย รูปเหมือนท่านในวันนี้นี่ ขึ้นมาจากสะดือทะเลไปปราบมารด้วยฤทธิ์ของท่าน ดังนั้นงานในพิธีของพระเจ้าอโศกมหาราชที่ยิ่งใหญ่ไพศาลในการฉลองเจดีย์นั้น7 วัน 7 คืนเนี่ยราบรื่นไปด้วยดี และเขาฉลองยังไง นี่เหมือนเราทั้งหลายนี่มีการนิมนต์พระคุณเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์ที่ใดมีการทำวัดสวดมนต์มีการเจริญพระพุทธมนต์แล้วสถานที่แห่งนั้นจะเกิดด้วยอานุภาพแห่งพุทธธรรมสังฆะเรียกว่ารัตนตรัยอันประเสริฐเลิศล้ำนี้แผ่กระจายออกไป บริเวณโดยรอบนั้นจะทราบว่าที่นี่มีพระสงฆ์ผู้มีศีลมารวมกัน มีการเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งเป็นมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคำที่พระคุณเจ้าได้สวดได้สาธยายเป็นคำของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันพุทธบริษัททั้งหลาย ย้อนไปเป็นหมื่นเป็นแสนล้านพระองค์ สัมพุทเทอัตวีสัญจะในบทสวดวันนี้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าหมื่นแสนล้านพระองค์ที่ผ่านมาแล้วก็สวดมนต์บทนี้ อิติปิโสเอวเมสุตังสวากขาโตที่เราสวดนี้ปัจจุบันก็สวดบทนี้อนาคตข้างหน้า พระคุณเจ้าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้อีกมากมายเสียเหลือเกินนะ ในพุทธวงศ์กล่าวไว้10พระองค์ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงในมนต์นี้ก็ยังอิติปิโสเหมือนเดิมเอวเมสุตังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นมนต์แห่งพุทธะถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ เราโชคดีที่สุดแล้วเป็นมนุษย์น้อยๆวาจาน้อยๆของเรากายน้อยใจน้อยอันนี้ได้มาสวดมนต์บทแห่งพุทธะนี้ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าเป็นแสนเป็นล้านพระองค์นับเป็นปีเป็นเดือนไม่ได้มันยาวนานมากในอดีตปัจจุบันอนาคตอีกที่จะมาไม่เคยเปลี่ยนแปลง สูตรต่างๆในทางโลกที่ว่าดีที่สุด ก็ยังเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปริญญาตรีโทเอกหลักสูตรในการเรียนเปลี่ยนไปเรื่อยวิจัยไปเรื่อยแต่ มนต์แห่งพุทธะไม่เคยเปลี่ยน ดังนั้นใครสวดมนต์ได้ใครสาธยายได้สุดยอดแล้ว มีบุญมากแล้ว ในโลกนี้ 7,000 กว่าล้านคนจะ 8,000 แล้วมั่ง แต่ก็จะตายไปเยอะอยู่เพราะแผ่นดินมันเริ่มสะเทือนเริ่มหวั่นไหวแล้ว ในจำนวนนั้นมีไม่กี่ร้อยล้านคนที่สวดได้สาธยายพุทธมนต์นี้ก็คือชาวพุทธที่เป็นฝ่ายปฏิบัติของเราเท่านั้นเอง เราโชคดีที่สุดเป็นจำนวนในไม่กี่ร้อยล้านในหลายพันล้านนั้น ได้เจอมนต์แห่งพุทธะได้สวดได้สาธยายถึงพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ได้บวชในพุทธศาสนาถือลูกเณรได้ครองได้ห่มผ้าเหลืองที่สุดแล้วโชคดีที่สุดมีบุญเก่าหนุนนำมาเรียกว่าเนกขมะบารมีถึงพ่อขาวน้อยๆด้วยคุณแม่ขาวด้วยศีลห้าศีลแปดเพียรปฏิบัติคือมีบุญเก่าหนุนมามิใช่เรื่องบังเอิญดังนั้นพระคุณเจ้าอุปคุตได้ไปปราบมาร ในการเฉลิมฉลองนั้นราบรื่นด้วยดีสวดมนต์แล้วก็มีการฟังเทศน์มิได้มีอย่างอื่นนะ มิได้มีมหรสพครบงานอย่างอื่นเลยพระเจ้าอโศกมหาราชทรงรับสั่งให้กับเอามาตย์มหาเอามาตย์ต่อๆกันไปถ้าทุกวันนี้ก็ ผู้นำ ระดับต่างๆก็ต้องใส่ชุดขาวเข้าไปที่วัดไปเฉลิมฉลองในแต่ละเขตแต่ละพื้นที่เหมือนที่ตรงนี้ตำบลกลางบ้านกลาง ผู้นำก็มาแล้วก็ชาวบ้านก็มาครูบาอาจารย์ก็มารวมตัวกันในแต่ละวัดแต่ละวัดแต่ละเจดีย์ในจำนวน 84,000 เจดีย์นั้น7 วัน 7 คืนทำอะไร มิได้ฉายหนัง7 เรื่องนะไม่ได้มีหมอลำ7 คณะนะ มีพระคุณเจ้าเวียนกันเทศนาในแต่ละค่ำคืนด้วยความปลื้มความปีติฉลองแบบบุญกุศลยิ่งใหญ่พุทธศาสนาเกิดความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงเราณบัดนี้ ต้องช่วยกันรักษานะกว่าจะมาถึงเรา 2,500 กว่าปีไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยฤทธิ์ของพระคุณเจ้าอุปคุตที่ป้องกันมาในวันนั้นและด้วยการปฏิบัติสืบต่อที่ดีงามสืบต่อมา ถึงบอกว่า กับเราพุทธบริษัททั้งหลายต้องรักในพุทธศาสนา เคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลื่อมใสในครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้มีศรัทธาออกบวชประพฤติปฏิบัติ คอยดูแลลูกเณรคอยส่งเสริมด้วยปัจจัยสี่ครูบาอาจารย์ก็ให้คำสอนสั่งนี่คือเราขอห้องสมณะผู้ที่จะได้บวชสืบสานพุทธศาสนาสืบต่อไปพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต อนุโมทนาด้วยกันสาธุ อนุโมทนาถวายแด่สงฆ์น้อมถึงองค์พระศาสดานะ พระไตรจีวรก็เป็นสิ่งที่งดงามบูชาพระรัตนตรัยจตุปัจจัยพระอาจารย์รับแล้วเป็นบุญแล้วส่งเข้าของพระป่า นับพึ่งให้เป็นดังพระคุณเจ้าศิวลีอุดมสมบูรณ์ด้วยลาภสักการะสมบูรณ์ด้วยธรรมในหัวใจในชีวิตนี้ตลอดภพชาตินี้และต่อไปจนถึงพระนิพพานอย่าได้ผ่านตัวเองอย่าได้ผ่านใครๆแต่ให้ผ่านพบพระนิพพานในองค์พระศาสดาอนุโมทนา พญาทายกเมาเด้อ ไปมันตัวไหนอ่ะ สาธุการเนาะ ขอให้สถานที่แห่งนี้ได้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยพระธรรมวินัยภายนอกภายในถึงครูบาอาจารย์ให้ดวงตาเห็นธรรมญาติโยมที่มาก็ลงมือเพียรกระทำได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทุกประการเทอญ ดีใจได้มามีส่วนนำ